สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารที่ 10 กันยายน 2024 เป็นอังคารในสัปดาห์ที่ 23 เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้เป็นบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญแบร์นาร์ดอธิการท่านเขียนในหัวข้อบอกว่าข้าพเจ้าจะยืนอยู่บนหอตรวจการเพื่อเฝ้าระวังพระองค์จะตรัสอะไรกับข้าพเจ้าท่านเขียนไว้ว่าพี่น้องที่รักข้าพเจ้ายืนยันว่าแม้กระทั่งทุกวันนี้บางคนก็เห็นแจ้งว่าพระวาจาของพระเยซูเจ้านั้น เป็นจิตและชีวิตโดยเหตุนี้เขาจึงติดตามพระองค์แต่สำหรับบางคนพระวาจานี้ปรากฏว่าแข็งกระด้างเขาจึงไปหาความบรรเทาจากที่อื่นแต่พระปรีชาญาณก็ตะโกนในถนนหนทางที่กว้างขวางใหญ่โตซึ่งนำไปสู่ความตายและเรียกพวกเขาที่กำลังเดินในทางนี้ให้กลับตัวเสีย ที่สุดพระองค์ตรัสว่า 40 ปีแล้วที่เราอยู่ใกล้ชิดกับชนชาตินี้แต่พวกเขามีใจหลงผิดอยู่เสมอ ท่านยังอ่านในหนังสือเพลงสดุดีว่าพระเป็นเจ้าได้ตรัสอีกครั้งหนึ่งถูกแล้วพระองค์ได้ตรัสครั้งหนึ่งสำหรับเสมอไปพระวาจาของพระองค์ตรัสเพียงครั้งเดียวแต่ไม่สะดุดหยุดลง เพราะพระวาจานี้สืบต่อมาและไม่รู้จักจบสิ้นพระองค์ทรงเรียกคนบาปให้กลับสู่จิตใจบริสุทธิ์เมื่อใจของเขาหลงผิดไปพระองค์ก็ทรงว่ากล่าวตักเตือนพระองค์ทรงพำนักในจิตใจบริสุทธิ์และณที่นั้นพระองค์จะตรัสสอนซึ่งก็สำเร็จตามที่พระองค์ทรงสั่งสอนโดยประกาศว่าจงพูดกับหัวใจของเยรูซาเล็ม พี่น้องที่รักท่านเห็นแล้วว่าคำตักเตือนของประกาศกมีคุณประโยชน์แก่เรามากเพียงไรในวันนี้ถ้าท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ก็อย่าทำใจแข็งเลยท่านสามารถพบพระวาจานี้ทั้งในพระวรสารและในหนังสือของประกาศกในพระวรสารพระคริสต์เจ้าตรัสว่าฝูงชุมพาของเราฟังเสียงของเราและในเพลงของดาวิดกล่าวว่าท่านเป็นประชากรของพระองค์หมายถึงของพระเป็นเจ้า เป็นฝูงชุมพาแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ในวันนี้ถ้าท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ก็อย่าทำใจแข็งเลยจงฟังท่านประกาศกฮาบากุกแทนที่จะปิดบังคำตัดพ้อของพระเจ้าท่านกลับเอาใจใส่กับคำตัดพ้อนั้นท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าจะยืนยามอยู่บนหอตรวจการและจะประจำหน้าที่อยู่บนกำแพงเฝ้าระวัง ว่าพระองค์จะตรัสอะไรกับข้าพเจ้าและจะตอบอย่างไรกับคนที่คัดค้านข้าพเจ้าพี่น้องที่รักข้าพเจ้าขอให้ท่านจงยืนอยู่บนหอตรวจการของเราเพราะเวลานี้เป็นเวลาแห่งการสู้รบขอให้การติดต่อทั้งมวลของเราอยู่ในใจณที่นี้พระคริสต์เจ้าสถิตอยู่ ในการตัดสินที่ถูกต้องและในความคิดอ่านรอบคอบอย่างไรก็ตามอย่าวางใจในการติดต่อเหล่านี้และอย่านอนใจในการป้องกันที่อ่อนเชิงของเรา ก็เป็นนักบุญแบร์นาร์ดก็ได้เทศสิ่งสำคัญก็คือให้รู้จักเฝ้าระมัดระวังให้รู้จักสังเกตเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นว่าพระเป็นเจ้ากำลังตรัสอะไรกับเราอยู่นะคนที่มีความเชื่อความศรัทธาและคนที่มีความไว้วางใจในพระเป็นเจ้าอาจจะเสมอๆจะสังเกตดูว่าพระเป็นเจ้ากำลังตรัสกับเราอย่างไรผ่านทางตรงนี้บ้างทางนั้นบ้างนะพระองค์ไม่ได้ประจักษ์มาเราตรงๆแต่ว่าพระองค์ใช้เหตุการณ์ต่างๆใช้บุคคลต่างๆบางทีคอยติเตือนใจเราคอยดึงเราให้กลับมาถ้าเราทำผิดทำไม่ถูกให้เราได้รู้สำนึกนะครับรู้สำนึกในความบาปผิดต่างๆแล้วก็พร้อมที่จะกลับใจอย่างแท้จริงพร้อมที่จะหันกลับมาแล้วก็เป็น บุตรของพระเป็นเจ้าเป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงเลี้ยงดู แล้วก็เป็นเหมือนกับแกะที่หลงทางไปแล้วพระองค์ก็นำกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันเราก็มีหน้าที่เช่นเดียวกันนะมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเหลือกันพากันนำกันไปในหนทางที่ถูกต้องแม้เราต้องพร้อมที่จะ รักพร้อมที่จะทำดีพร้อมที่จะเอาใจใส่ต่อกันและกันนะครับเสริมเติมจุดอ่อนของแต่ละคนใครคนไหนอ่อนแอในเรื่องใดเราก็ช่วยเหลือเขาดูแลเขาเตือนเขาและอื่นๆเหล่านี้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแต่ว่าการเตือนก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยสำคัญเขาบอกตัวอย่างที่ดีเนี่ยมันสำคัญกับคำพูดเยอะเลยถ้าเราเป็นแบบอย่างที่ดี คนอื่นเมื่อเห็นเราเป็นคนดีทำสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะอยากที่จะเป็นคนดีอย่างเราได้เหมือนกันนะวันนี้ก็สิ่งนี้ พระเป็นเจ้าก็ทรงกระทำและจะทำสิ่งนี้ได้ ก็ต้องอาศัยพระพรและพระเมตตาของพระองค์พระองค์นบุญแบร์นาร์ดจึงพูดนะวันนี้ว่ายืนอยู่บนหอตรวจการเพื่อระวังว่าพระองค์จะตรัสอะไรและคอยเป็นคนกลางระหว่างพระเป็นเจ้ากับมนุษย์เนี่ยบุญแบร์นาร์ดก็ว่าอย่างนั้นก็บอกอย่างนั้นท่านก็เทศอย่างนั้นว่า พระเป็นเจ้า กำลังจะสอนอะไรผ่านทางประกาศกผ่านทางพระวาจาของพระเป็นเจ้าทางนี้ทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราได้มีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งและพร้อมที่จะเป็นประจักษ์พยานพร้อมที่จะเป็นผู้ที่จะนำเอาความรักของพระองค์นั้นไปยังเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราอย่างดีนะครับขอวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ทำหน้าที่ของเรานั้นอย่างดีที่สุดนะครับที่เราเป็นที่เรามี ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ